สวัสดีจ้า มื้อนี้ผู้สาวขาเลาะมาย่างค่ะ มาพ้อ ป่าไม้แหมจ้า ป่าอั่น อั่น เป็นกองเนินดินเนาะค่ะ แล้วแต่ทีนี้มันมีจั่งซี้แหมค่ะนี่ ต้นอันเนี้ย น้องเหมียวก็บ่รู้ว่ามันคือต้นอิหยังค่ะ นี่ค่ะลักษณะเป็นคือจั่งต้นโทงเทงแหมค่ะ นี่ อันนี้ดอกเขาค่ะ อันนี้ เบิ่งดูนี่ นี่หมากเพิ่น อั่น คันสิบอกว่าเป็นต้นโทงเทง มันก็สิเป็นโทงเทงพันธุ์ใดล่ะจ้า เบิ่งดูพู้นน่ะ นี่ผัก อั่น อั่น ผักขมเนาะจ้ะนี่ นี่ผักขม เบิ่งเบิ่งฉันสิให้เบิ่ง พู้นน่ะ ป่าบักใหญ่หนึ่งเดะค่ะนี่ นี่แหม เนี่ย หมากเป็นหนามหนามแหมจ้า มีเทิงหน่วยแก่หน่วยอ่อนจ้า เต็มเลยค่ะพู้นน่ะ เบิ่งดูนี่ ช่วยฉันเบิ่งดูมันแม่นต้นอิหยังเนี่ย มันมีหมากแก่อยู่เดะ มีหมากแก่อยู่เดะจ้า เบิ่งมันสิพาเบิ่งเพี้ย แล้วเบิ่ง ป่าบักใหญ่หนึ่งแหมจ้านี่ เกิดอยู่ข้างกองดิน พู้นน่ะ นี่ป่าหนึ่ง เบิ่งจ้าพู้น นี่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  นี่ในแก่เพิ่นน่ะ เป็นจั่งซี้ นี่ แม่นผักอิหยังซั้นเดะ เนี่ยจ้ะ ใบคือกันเลยกับต้นโทงเทง ดอกลักษณะก็คล้ายกันจ้ะ นี่ เป็นตาแซ่บอยู่แต่ว่ามีแต่หนามจ้ะหน่วยมันน่ะ เป็นหนาม หลายหลายป่าบักใหญ่หนึ่งพู้นจ้ะนี่ ผู้ใดรู้จักว่า มันคือต้นอิหยังก็ คอมเมนต์เขียนบอกแหน่เด้อจ้าเด้อ บอกกันแหน่ เนี่ยจ้ะนี่ข้างในเพิ่น หมากแก่เพิ่นน่ะ พู้น มันสิตีให้เบิ่ง พู้นน่ะจ้ะ ฝักเพิ่นเดะนี่ นั่น นั่นจ้ะ ฝักเพิ่นน่ะ มันแม่นต้นอิหยังซั้นเดะ บอกฉันแหน่เด้อจ้า ผู้ใดรู้ว่าคือต้นอิหยังเนี่ย